มาออกแล้ว ขณะนี้ทองทวีเป็นตัวนำเกตฮาร์ดเป็นตัวที่ ขณะนี้ทองทวีเป็นตัวนำเกตฮาร์ดเป็นตัวที่สองวินแชมเปี้ยนที่สาม หนึ่งฤดีที่สี่ ที่โค้งป้ายเก้า ทองทวีเป็นตัวนำวินแชมเปี้ยนเป็นตัวที่สอง เกตฮาร์ดที่สาม หนึ่งฤดีที่สี่ ที่ป้ายแปดทองทวีเป็นตัวนำ วินแชมเปี้ยนเป็นตัวที่สอง เกตฮาร์ดที่สามหนึ่งฤดีที่สี่ เพชรล้ำค่าที่ห้า ที่โค้งป้ายเจ็ด ทองทวีเป็นตัวนำ วินแชมเปี้ยนเป็นตัวที่สอง เกตฮาร์ดที่สามเพชรล้ำค่าที่สี่ หนึ่งฤดีที่ห้า ที่ไปออกจากทางตรง ทองทวีเป็นตัวนำอยู่ เพชรล้ำค่าเริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวที่สอง ขณะนี้ทองทวีเป็นตัวนำ วินแชมเปี้ยนเป็นตัวที่สองเพชรล้ำค่าที่สามเกตฮาร์ดที่สี่ มาออกแล้ว ขณะนี้ทองทวีเป็นตัวนำเกตฮาร์ดเป็นตัวที่ ขณะนี้ทองทวีเป็นตัวนำเกตฮาร์ดเป็นตัวที่สองวินแชมเปี้ยนที่สาม หนึ่งฤดีที่สี่ ที่โค้งป้ายเก้า ทองทวีเป็นตัวนำวินแชมเปี้ยนเป็นตัวที่สอง เกตฮาร์ดที่สาม หนึ่งฤดีที่สี่ ที่ป้ายแปดทองทวีเป็นตัวนำ วินแชมเปี้ยนเป็นตัวที่สอง เกตฮาร์ดที่สามหนึ่งฤดีที่สี่ เพชรล้ำค่าที่ห้า ที่โค้งป้ายเจ็ด ทองทวีเป็นตัวนำ วินแชมเปี้ยนเป็นตัวที่สอง เกตฮาร์ดที่สามเพชรล้ำค่าที่สี่ หนึ่งฤดีที่ห้า ที่ไปออกจากทางตรง ทองทวีเป็นตัวนำอยู่ เพชรล้ำค่าเริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวที่สอง ขณะนี้ทองทวีเป็นตัวนำ วินแชมเปี้ยนเป็นตัวที่สองเพชรล้ำค่าที่สามเกตฮาร์ดที่สี่